สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเอง ครับผม กำลังแบกไม้ ไปค้ำฝรั่ง ข้างหลังกัน เฟิร์นหงมี่นะวันนี้อากาศดี ลงแปลงได้นาน ฝนแรกลงแล้ว หญ้าลืมเลย ก็เลยเดี๋ยวต้องค้ำไม้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพายุจะมา ต้นพันธุ์เราจะแย่เอาถ้าไม่ค้ำเนาะ พอเริ่มสูงแล้วเห็นไหม ต้องขออนุญาตวางก่อนนะ ว้า อันนี้เป็น เฟิร์นหงมี่อายุหลายเดือนแล้วเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ไม่สมบูรณ์เลย ปล่อยไม่ได้ดูแลอันนี้เริ่มมาดูแลเริ่มใหญ่แล้ว ก็เลยได้เวลาค้ำไม้แล้ว จริงๆมันมีไม้ค้ำมาตั้งแต่ตอนปลูกอยู่แล้วนะ คือไม้ที่เสียบมากับต้นชำอยู่แล้ว แล้วก็ลงปลูกไปพร้อมไม้เลย แต่ได้เวลาเปลี่ยนไม้แล้วเพราะว่าไม้เดิมเนี่ยกับเชือกเนี่ยมันเริ่มรัดต้น ตอนนี้เราก็จะแก้เชือกเดิมเดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟังทำไมฝรั่งกับไม้ค้ำเนี่ย มันถึงเป็นของคู่กันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครโอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟังขอพักแป๊บหนึ่งโอเค ไม้ค้ำนั้นสำคัญแค่ไหนเนาะ สำคัญมากนะปลูกฝรั่งใหม่ๆเนี่ยอย่างแดงอโยธยาเนี่ยนะ ต้องค้ำทุกอันเลยเห็นไหม คือมันมีผลต่อเวลาเราปลูกใหม่เนี่ยถ้าต้นมันโยกอยู่ตลอดเวลา รากใหม่ที่เขาออกมาเงี้ย มันกำลังเดินได้ที่ได้ที่แล้วมันโยกโยกโยก รากฝอยมันหยุดปุ๊บมันก็ชะงัก คือถามว่าตายไหมมันไม่ตายหรอกครับ แต่มันไม่โตมันจะโตช้าเนาะ ต้นก็เลยจะค้ำ เป็นหลักไว้หมดเลยเห็นไหมทุกอันเลย แบบนี้นะ คือพยายามให้เขาเคลื่อนไหวน้อยที่สุด ยิ่งค้ำแน่นเท่าไหร่นะ แต่ไม่ใช่ว่ารัดเขาจนแบบหายใจไม่ออกเลยนะ อันเนี้ยไม่ให้ต้นเขาโยกได้มากเท่าไหร่นะต้นมันก็จะโตไวขึ้นเพราะว่าเขาสร้างรากปุ๊บเวลาลมพัดมาแรงๆมันไม่กระเทือนอะไรเงี้ย รากเขาก็ไม่ต้องถูกทำลายแล้วก็สร้างใหม่อีกมันก็จะ เวลามันก็จะช้าไปอีก ไอ้แห้วหมูนี่ก็ขึ้นไวจริงๆเลย เต็มวงเลย งานต้นช่วงนี้ก็เลยแหละ ง่วนอยู่กับถอนหญ้า เพราะเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะ เพราะยาฆ่าหญ้ามัน จะทำลาย สิ่งมีชีวิตในดินด้วย ที่นี่เลยไม่ใช้เลย ไม่ตัดก็ถอนนะครับประมาณเนี้ย เนี่ยนะ นี่ก็จะค้ำไปจนกว่าต้นมันจะยืนทรงได้แล้วก็ เชือกพวกนี้มันเริ่มรัดข้อต้น เนี่ย แบบนี้มัน เดี๋ยวนะ ขอเด็ดนี่ออกหน่อย จนกว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มใหญ่แล้วก็ ดูแล้วว่ามันจะเริ่มรัดต้นไปแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนไม้อย่างข้างหลังเนี่ยต้องเริ่มเปลี่ยนแล้ว ข้างหลังใหญ่แล้ว อย่างอันนี้มีไม้ค้ำมาทุกต้นเห็นไหม นี่มีไม้ค้ำมานะ เราต้องตัดอันนี้ออก เนี่ยไม้ค้ำอันนี้เราต้องตัดออกไม่งั้นมันรัด คอดไปตัดออกแล้วเอาออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ยึดกับไม้ค้ำมันใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะค้ำทั้งแปลงเลย ก็ช่วยทำให้ฝรั่งเราไม่คอนพอไม่คอนปุ๊บมันก็จะโตไวขึ้นโตเร็วขึ้น ไม่ต้องสร้างรากบ่อยๆอย่างที่ต้องบอกกันเนาะ ก็นี้สั้นๆแวะมาเล่าให้ฟังสำคัญนะครับ ค้ำไม้เนี่ยที่ตาคีนี่ก็ ค้ำตลอดใช่ไหม ช่วงแรกเลยที่เราทำครั้งแรกนี่เราทำเป็นคอกเลย อันนั้นมือใหม่จริงๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเราทำเป็นคอกเลยนะตีคอกสี่เหลี่ยมเลยซึ่งมันเปลืองไม้มาก ตอนนี้รู้แล้วเอาแค่นี้พอแล้วพอเราเริ่มห่อเนี่ย กิ่งไหนมันรับน้ำหนักเราค่อยเอาไม้มาค้ำที่ลูกอีกทีหนึ่ง มันก็จะประหยัดไม้ประหยัดเวลาไปได้อีกอันนี้ก็ค้ำต้นเดียวอย่างนี้เลยเดียวๆเลย โอเคครับก็ คลิปสั้นๆเนาะเผื่อเป็นประโยชน์เดี๋ยวช่วยพ่อค้ำต่อแล้วเพราะช่วงนี้เดี๋ยวพายุเข้าเนาะ ลมแรงเดี๋ยวก็จะพาต้นหักต้นอะไรอีกก็เลยต้องเตรียมรับมือก่อนหญ้ายังไม่ตัดเลยเขียวลืมเลยนะ <laughs> โอเคครับก็อย่าลืมมาไปทำกันเนาะสำหรับสวนใครมือใหม่ท่านใดที่กำลังเพิ่งปลูกฝรั่งก็อย่าลืมนะครับค้ำไม้สำคัญจริงๆโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ